ถ้าเราจะไปนรกเราก็ต้องเป็นสัตว์นรกก่อนตาย สัตว์นรกบูชาอะไร สัตว์นรกบูชาความชั่วจริงๆห้าอย่าง คือทรงคุณความชั่วจริงๆห้าอย่าง และมีกิเลสพิเศษอีกเยอะ เช่นหนึ่งไม่ยอมรับนับถือในสิทธิในชีวิตร่างกายของบุคคลอื่น พยายามคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้รับความทุกข์และถึงกับความตาย อารมณ์ของเขาครุ่นคิดอยู่แบบนั้น ประการที่สอง อยากจะยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นมาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรรมโดยที่เจ้าของเขาไม่ให้ อารมณ์คิดอยู่แล้วก็ทำด้วย เพียงแค่ได้คิดอย่างเดียวก็ไปแล้ว สามมีความปรารถนา จะอยากได้บุคคลอื่นที่เขาหวงแหนมาเป็นคู่ครองของตน ที่เรียกว่ากาเม มีอารมณ์จะปรารถนาใครจะพูดปดพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อเหลวไหล สี่นะ แล้วก็ห้าชอบดื่มสุราและเมรัยของหมักดอง หรือว่าของกลั่นทำให้จิตมีความเมาไม้ตกในลักษณะของความประมาท นี่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถกล่าวว่าละเมิดกฎห้าประการนี้ไปนรกแน่แต่ความจริงอาการไปนรก เมื่อเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องทำเลยก็ยังไปได้ บรรดาบุคคลทั้งหลายที่ทำกำลังใจเศร้าหมอง เจ็ดจิตตกอยู่ในอำนาจของความชั่ว คือทำตัวให้เศร้าหมองในอารมณ์ความชั่วอย่างใดอย่างหนึ่ง เวลาจะตายใจน้อมไปในส่วนที่ไปทำที่เป็นอกุศล ก็สามารถทำตนให้ลงอบายภูมิได้